ายทำให้ดูมันทำไม่ได้ มึงก็รู้ว่ามันไม่ง่ายแล้วมึงจะเอาอะไรกับกูอีกทำอะไรกับกูมึง
สวัสดี YouTube ทุกคนนะครับอยู่รายการ พี เอ็กซี นะวันนี้อยู่กับ map Nam Piece สอง วันนี้จะมาทำอะไรกันก็ อ่ารีวิว Cid V หนึ่งถึง V สาม เราไปรับชมคลิปกันได้เลย มาถึงเรียบร้อยแล้วเราจะมารีวิว Cid V หนึ่งกันเลยครับ จะมีอยู่สอง skill skill มาดู skill Z เลยฮะ การตีปกติอะ skill Z ปึ๊บจะเป็นอย่างเงี้ย ดูใหม่อะ นี่จะประมาณนี้แหละ skill X ฮะ ฮะแค่นั้น ต่อไปเราดู Cid V สองแล้ว skill F เราดู skill Z กันแล้ว เป็นการระเบิดพลังฮะก็ประมาณนี้เรา skill X กันเลย การฟันรอบๆแล้วกูแหลกเลยเฮีย skill C ฮะ ประมาณนี้ฮะ นี่การระเบิดด้วย ดู C ใหม่ดู C ใหม่ อ่ะดูนี่ประมาณนี้ แล้วระเบิด เดี๋ยว skill V เลยฮะ ต่อไปดู Cid V สามแล้วผมแม่งเป็น แม่งเป็นเรียกใช้ตัดยาเรามาดู skill F กันเลยนะครับ
仰ぎ見よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ、我が至高にして究極たる最強無比の一撃を。
ま、今回は本当に見るだけだけど。
ต่อไปเราไปดู skill Z กันเลยนะครับดู skill Z นะมันหนึ่งขอติ skill Z ประมาณนี้ฮะเรา skill X กันเลยฮะ การฟันลำรอบฮะ skill C ฮะ ประมาณนี้เรามาดู skill V เลยฮะ
真の最強をその身に刻め。これぞ我が最強。I am
โอเคก็จบคลิปไปที่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมไปแล้วคลิปนี้ มารีวิว Cid V สามใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์ติดตามผมไปแล้วอย่าลืม อย่าลืมนะครับวันนี้มี stream นะผมไปแล้วครับ